สวัสดีค่ะทุกคนสายฝอนะจ๊ะ มีใครบ้างที่เป็นเหมือนโบ๊ทนะ มีสามีแล้วนะ ยังชอบที่จะดูสามีคนอื่น ดูที่ใน YouTube นะ ไม่ได้ไปดูที่ชีวิตจริงนะ ไม่ใช่นะ สามีที่เขาดูดีในสายตาของโบ๊ทนะ หน้าตาดี บางคนน่ะ ไม่ได้หล่อหรอกนะ แต่ดูโดยรวมแล้วหน้าตาดี รูปร่างดี โดยเฉพาะรูปร่างเงี้ย ชอบชอบนะคะ ดูคู่กันภรรยาก็เหมาะกันนั่นแหละ เขาก็มีรูปร่างดีทั้งคู่ มีการแต่งตัวที่เหมาะกันเข้ากันได้ มีความชอบในการใช้ชีวิตด้วยกัน คู่ที่ไปเที่ยวด้วยกันก็มีลูกด้วยนะเขาก็แต่งตัวเสร็จสวย ไปกินอาหารร้านดีๆ ก็เป็นรสนิยมของเขานะ ก็ชอบนะ แล้วอยากได้ไหม <laughs> ไม่นะ เพราะว่าคนที่มีอยู่ก็ดีอยู่แล้วนะคะ แค่รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไป <laughs> ตัวโบเองอะรูปร่างก็เปลี่ยนหน้าตาก็เปลี่ยนนะ บวมขึ้นนะคะ ความดียังคงอยู่จ้า เราอะไปดูของคนอื่น แล้วเราชอบได้ แต่เราอยากได้ไหม ไม่อยากนะ ใครที่ไปดูของคนอื่นแล้วอยากได้ จะไปแย่งเขามา อย่าทำนะ ไม่ดีไม่น่ารัก <laughs> คู่ที่ไปดูมาอีกคู่หนึ่งนะ เพิ่งเห็นนะคะ ใน TikTok ดูแป๊บเดียวไม่ได้รู้จักเขาหรอก search หาดู TikTok เมียฝรั่งก็มีขึ้นมาเยอะแยะเลย แล้วก็เจอคู่หนึ่งนะคะ น้องผู้หญิงอายุน้อยนะคะผมไม่รู้หรอกว่าอายุเท่าไหร่ หน้าเขาคือหน้าเด็กยังสาวอยู่นะคะ สวยคู่กับสามี สามีแก่เหี่ยว เขาก็คงชอบของเขาเนาะ ถ้าไม่ชอบเขาก็คงไม่เลือกเป็นสามี ใครที่ไม่ชอบคุณก็อย่าเลือกนะคะ คุณอย่าเลือกด้วยเหตุผลที่ว่าเขามีเงิน เขาเป็นฝรั่งแค่นี้จบนะคะ คุณยังมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ คุณก็เลือกไป ถ้าคุณไม่ได้ชอบ มีสามีแก่ไม่ได้อยากมีสามีแก่อย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ได้ชอบหรอก แต่ผู้ชายคนแก่คนนั้นเนี่ยเขาให้คุณในสิ่งที่คุณอยากได้ คุณก็เลือก ถ้าเป็นแบบนี้มีตัวเลือกอื่นอีกนะคะ ยกเว้นว่าคุณไม่ได้มองตัวเองว่าคุณน่ะเหมาะกับผู้ชายที่ไม่แก่ แล้วก็มีคุณสมบัติที่คุณอยากได้ คุณชอบ แล้วคุณมองตัวเองว่าฉันไม่คู่ควรกับเขา แบบนี้ <laughs> คุณก็จะไม่ได้นะคะ คุณต้องดูแล้วก็พิจารณาว่าคนนี้ฉันชอบเขาไม่แก่ ไม่แก่แบบแก่มากๆนะ แล้วฉันชอบแล้วเขาก็มีคุณสมบัติที่ฉันอยากได้ด้วย แล้วตัวฉันล่ะ เขาน่าจะชอบแบบที่ฉันเป็นอยู่ หรือฉันต้อง ปรับเปลี่ยนอะไรยังไงเพื่อให้เขาเนี่ยสนใจฉันอย่างเงี้ยการที่ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ผู้ชายที่เราชอบสนใจไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้เขาเป็นสามีนะเพราะเมื่อเขาสนใจคุณแล้วอันนี้ดีก็คือเป็นสิ่งที่คุณต้องการแล้วเขาก็หันมาสนใจคุณแล้วเนี่ยหลังจากนั้นคุณก็ต้องดูใจกันทำความรู้จักกันคุณอาจจะไม่ชอบเขาในบางสิ่งในตัวเขาก็ได้ใครจะรู้ไม่ใช่ว่าคุณทำสิ่งหนึ่งที่ตัวเองปรับเปลี่ยนให้ผู้ชายคนที่คุณชอบสนใจแล้วคุณก็จะเลือกเขาเลยไม่ดีนะอย่างนี้ไม่ดีเร็วเกินไปหรือเลือกง่ายเกินไปหรืออาจจะไม่ได้ใช้ระยะเวลาสั้นอะใช้ระยะเวลารู้จักกันศึกษาเรียนรู้กันนานพอแล้วอ่ะก็ยังคงมีสิ่งที่คุณไม่โอเค แล้วคุณจะเลือกแค่ภายนอกที่คุณชอบอันนั้นก็แล้วแต่คุณไงก็เลือกเอานะคะระหว่างความแก่ที่ไม่ได้ชอบแต่เขามีเงินหรือเขามีสิ่งใดที่ให้ชีวิตคุณได้อย่างที่คุณอยากเป็นคุณก็เลยเลือกแก่ก็แก่วะอย่างนี้แต่คุณไม่ได้ชอบไม่โอเคเลยแบบนี้น่าจะอยู่แล้วมีความสุขหรือเปล่าหรือมีผู้ชายที่ทั้งไม่แก่ชอบเลยไม่แก่ด้วยแล้วก็มีคุณสมบัติที่ชอบเลยแต่มองว่าตัวเองอ่ะไม่ดีพอก็เลยไม่เลือกก็เลยไปเลือกคนแก่อีกเหมือนเดิมหรือเปล่าอย่างนี้นะ คิดเอานะคะฟังโป๊ดอะฟังไปฟังมาคุณก็อาจจะงงๆตกลงเดี๋ยวแก่เดี๋ยวหนุ่มเดี๋ยวหนุ่มเดี๋ยวแก่ตกลงจะชอบหรือไม่ชอบ <laughs> ถามตัวเองดูนะตัวโบ๊ทเองอ่ะโบ๊ทไม่ชอบผู้ชายแก่สามีโบ๊ทอ่ะเขาเด็กกว่าโบ๊ทแหละเมื่ออายุเขาถึงช่วงหนึ่ง <laughs> เขาก็เริ่มไว้หนวดไว้เครานะก็ดูแก่ลงแก่ลงน้องสาวโบ๊ทอ่ะบอกว่าทำไมอ่ะพี่อ่ะทำตัวเองให้ดูแก่ <laughs> โบ๊ทไปเล่าให้พี่โบ๊ทฟังเว้ย โบ๊ทก็บอกมิสเตอร์เนี่ย you รู้ไหมอ่ะว่าน้อง I อ่ะบอกว่า you อ่ะทำไมชอบทำตัวเองแก่ไว้หนวดไว้เคราอย่างเงี้ยเขาบอกว่าทำไมอ่ะก็เรื่องของ I อ่ะ I จะแก่หรือ I จะไม่แก่ <laughs> ก็แล้วแต่จ้าเอาที่สบายใจเลยจ้าส่วนโบ๊ทเองเนี่ยถ้าออกกำลังกายนะ ร่างกายโบ๊ทก็คงจะไม่ได้อวบอั่นนะแล้วก็ดูเด็กลงนะเพราะหน้าโบ๊ทอะเวลาหน้าผอมๆหน้าเรียวๆเงี้ยโบ๊ทไปดูตัวเองในอดีตก็ดูเด็กอยู่นะแต่ตอนที่ตัวเองผอมตัวเองก็คิดว่าตัวเองอะดูแก่พอไปย้อนดูดูเด็กว่ะแต่ตอนเนี้ยก็ดูตามความแก่นั่นแหละ <laughs> แล้วมันก็มีความอวบขึ้นมามันก็เลยยิ่งดูแก่นะ แต่ ไม่เดือดร้อนอะไม่ได้อยากจะลดให้ผอมๆเพราะว่าทำไม่ได้ไม่ได้อยากออกกำลังกายก็เลยต้องเป็นแบบนี้แหละก็ตามที่เป็น <laughs> จะแก่จะหนุ่มจะยังไงก็ไม่เป็นไร อยู่ที่ใจนะจ๊ะจัดไปตามชอบขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะบายสวัสดีค่ะ